ถ้าไม่นั่งไม่รู้แน่นอน
เอาไปโหลดมันบ่ลงไปเอาใส่อีก
เปลี่ยนมิติใหม่กับมิติเก่าอะไร
ไป
ที่โน่นนะ หอหักหมดครับ
นี่ไปด้วย
ครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกลับก่อนครับ
ครับ
ไปไกลครับ
ครับครับครับโชคดีมีชัยนะลูกทั้งสามทั้งสี่คนครับมีเกิดความโชคดีโชคดี อธิบดีรอพวกเราอยู่นะลูกนะครับผมครับขาจากอธิบดีก็หาเอาไว้ พ่ออวยพรให้ถึงแค่อธิบดีก่อน
ครับผมจะเป็นปลัดกระทรวงครับ
เออนั่นแหละพวกเรามุ่งหวังต่อต่อไปเลย
อาจารย์ว่าเดือนเท่าไหร่เช่าห้อง
ห้องนี้พันห้าครับ
ไม่เท่ากัน
ห้องนี้พันเจ็ดครับ
ใหญ่
ครับ ว่าจะทะลุประตูหลังเพราะประตูหลังมันไม่ทะลุเลยครับอาจารย์
เออก็เลย
ประตูมันเป็นประตูนะโดนน้ำมันปุเขาเลยปิดไว้ จะทุบประตูหลังใส่ประตูเท่ากับแล้วก็ทำลานซักลาน
ขายโลง ขายโลงแล้วสมัยจะจองหรือเปล่า
พิษอกเหรอไอ้มันเป็นของจำเป็นกับที่ใช้ชีวิตแล้วครับ
จองก่อนก็ได้นะ
ตอนนี้ยังไม่จอง
ภรรยาและบุตรธิดาพระสมณะสีพามกำมาจาก นำด้วย มหาศาลเหลือกินและใส่ศาสตร์นี่ละบ่ต้องรอศาสนา
พอน้องรับเอามาให้อยู่กับอาจารย์
พ่อแม่ ได้ ได้ได้ได้ ย่าผสมล่มเลยจังหวะ
ไปนั่งดู ว่าหลังที่ข้าหลังที่นั่งข้าง